Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง GL ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนแปดพัน บาท ซื้อวันนี้นะคะ รับข้อเสนอสุดพิเศษ เครดิตดีฟรีดาวน์หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษ พงษ์นิเวศเท่านั้นค่ะ เพราะที่นี่นะคะเรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มีรถยนต์มือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่าร้อยคัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากซื้อไปแล้วนะคะ ตรวจพบรถมีอุบัติเหตุ ทางร้านเรายินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ ศรีสะเกษ พงษ์นิเวศนะคะ การันตีคุณภาพ รถสวย ห้า ดาวทุกคันเลยนะคะ ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น Full Inspection ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้าง สภาพภายนอก สภาพภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube รถสวยราคาถูก by เซลเกตนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เซลเกตจะพามาชมรถ Suzuki Ciaz คันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรถ Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถ Eco Car ขนาด หนึ่งจุดสองห้า GL นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นรถ Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันแต่ว่ามีขนาดถึง สี่ สูบเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดล้อแม็กแต่งนะคะ ยางใหม่ สี่ เส้นเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นสีสีเทาควันบุหรี่ ซึ่งมีความสวยแล้วก็หายากด้วยนะคะ สีนี้ Suzuki Ciaz นะคะ มีความน่าสนใจยังไงนะคะ นี่เลยนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ แต่ว่าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ถึงจะไม่ใช่ตัวท็อป แต่ว่าออปชันเขาค่อนข้างเต็มนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียม ออกแบบมาค่อนข้างลงตัวเลยนะคะ คันนี้รถเดิมรถสวยไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีรอยขูดขีดนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ เราแจ้งตำหนิลูกค้าตามตรงเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน ตัวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มือเปิดจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ เดิมตามรุ่นแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะ แต่ว่าทางเจ้าของได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกไปคือใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องแต่งเสริมอะไรก็สวยแล้ว อ่า ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ นี่ค่ะ ตัวโลโก้ตัวอะไรออกแบบมาค่อนข้างลงตัวเลยนะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับ ลูกค้าท่านเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ขับได้นะคะ ขับได้ทั้งสองเพศเลย
สวยจริงๆค่ะ มีรอยนิดหน่อยเป็นรอยแมวข่วนนี่ค่ะ เราแจ้งตำหนิตามตรงเลยนะคะ ขัดลบรอยก็สวยแล้วค่ะ ล้างอัดฉีดให้เลยนะคะ ทางร้านเราดูแลให้ก่อนรับรถนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในนะคะ คันนี้ข้างนอกว่าสวยแล้วนะคะ ข้างในอย่างสวยไปอีกเลยนะคะ เพราะว่าระบบทุกอย่างนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่อนข้างสวยแล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนัง เบาะหนังสีดำตะเข็บแดงนะคะ มา นี่ค่ะ ตัวแผงข้างประตูนะคะ ก็ออกมาเย็บมาแบบว่าเป็นหนังเข้ากับตัวเบาะมากๆเลยนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเล่นเสียงแอร์ใช้งานได้ปกติค่ะ คอนโซลไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลยนะคะ สภาพเหมือนใหม่นะคะ แล้วก็ Suzuki Ciaz นะคะ ต้องบอกว่าภายในโดยสารค่อนข้างกว้างเท่ากันกับรถรถเก๋งขนาดกลางเลยนะคะ ถึงจะเป็นอีโคคาร์นะคะ แต่ว่ามีความประหยัดน้ำมันมาก เพราะว่าเครื่องยนต์ขนาดแค่ หนึ่งจุดสอง เท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ร้านเรารับประกันนะคะว่ารถที่ร้านเราไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องขนาด หนึ่งจุดสองห้า นะคะ แต่ว่ามีขนาดถึง สี่ สูบเลยนะคะ มี เอ บี เอส ให้ด้วยนะคะ เครื่องใหม่ไม่มีรอยการขันเปลี่ยนอะไหล่มาเลยนะคะ น็อตเดิมๆทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ เราให้ดูอย่างนี้เลยนะคะ รถเดิมรับประกันนะคะ ไม่มีรอยขันเปลี่ยนอะไหล่มาแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ร้านเรายังมีการรับประกันตัวเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีก หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเลยนะคะ ซื้อแล้วสามารถตรวจสอบได้นะคะ นี่ค่ะ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถที่ร้านเราทุกคันนะคะ ยังมีออกบัตรรับประกันให้ลูกค้าจากบริษัทชั้นนำของประเทศญี่ปุ่น Good Inspection ให้ด้วยนะคะ ซื้อแล้วหายห่วงแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเซลเกตได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม เก้า สอง เก้า สาม สี่ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะคะ ติดตามช่อง YouTube TikTok ได้ที่พงษ์นิเวศกรุ๊ปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เซลเกตขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ